2567 นะคะในโอกาสนี้ค่ะในลำดับแรกนะคะก็จะขอเรียนเชิญให้คณะไตรค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการค่ะ นักเรียนนั่งในท่า กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภความิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นักเรียนโรงเรียนบ้านแกใหญ่ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการท่านพระอาจารย์และคณะวิทยากร และสวัสดี คณะคุณครูและนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ด้วยโรงเรียนบ้านแกใหญ่ของเรานะคะ ด้วยทางคณะผู้จัดงานโครงการคุณธรรมนะคะ โรงเรียนของเราได้เล็งเห็นความสำคัญของการอบรมคุณธรรมนะคะ คณะผู้จัดงานจึงได้ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญแล้วว่า การที่นักเรียนจะมีคุณธรรม ตามที่นโยบายของสพฐได้กล่าวว่าเรียนดีมีความสุขนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลย เพราะว่าโรงเรียนของเราได้เล็งเห็นแล้วว่า การที่นักเรียนมีคุณธรรม หรือว่าขาดคุณธรรม จะเป็นปัจจัยที่ทำให้การเรียนของเราดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งทุกวันนี้ผู้ปกครองทุกคนก็หวังว่าจะให้เด็กๆทุกคน เป็นคนดีและมีความสุขแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าลูกๆของเราไม่ต้องเรียนเก่ง ก็ได้ ขอแค่ให้เป็นคนดีมีคุณธรรม เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และของคุณครูแค่นั้น นะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญ ทางคณะผู้จัดงานนะคะ ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญจึงได้จัดกิจกรรมขึ้นมาวันนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีท่านพระอาจารย์และคณะวิทยากรทุกท่าน เป็นผู้ให้ความรู้ ในวันนี้นะคะ และก็หวังว่านักเรียนทุกๆคนนะคะ จะตั้งใจและนำความรู้ที่ได้จากการอบรมและการปฏิบัติในวันนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ